สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ในช่อง Thida 789 @Thida 789เด้อค่ะเด้อช่องของเฮาให้ไพ่เล่าเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะจ๊ะ อาจมีส่วนตรงเป็นโชคชะตาของคุณก็เป็นไปได้ หรือบ่ตรงก็ได้นะคะอย่าอินหลายนะจ๊ะ ฟังด้วยความบันเทิงก่อนนะคะ ถ้าอยากให้ตรงนะคะ มีทางเดียวเด้อค่ะเด้อทักมาเบิงเป็นการส่วนโตเท่านั้นนะคะ เพราะว่าจะได้ตรงกับโชคชะตาของคุณนะคะเท่านั้นนะคะเฮามีโปรซื้อของแถมดูดวงนะคะกับมีนะคะ หรือโปรนะคะ ราคาย่อมเยาในการดูดวงอย่างเดียวเราก็มีว่าสั้นนะคะ ผู้ใดเป็นคนใหม่ขอมาเบิงฝากกดติดตามเคาะกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านในเด้อทำมักสไตล์การอ่านไพ่ของแม่หมออาจจะป่วงแน่จักหน่อยนะคะบ่คือผู้ใดนะคะ ฟังไปนำหัวเราะไปนำก็แล้วกันนะจ๊ะอย่าอินนะคะ เอาเป็นว่าฟังเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวนะคะ แต่วงเล็บถ้าอยากให้ตรงเป็นโชคชะตาของคุณนะคะ ทักมาเบิงเป็นการส่วนโตเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าหากแม่หมอเว้าเร็วไปนะคะ หัวมุมตรงฟันเฟืองเด้อค่ะเฮ็ดให้ยืดยานก็ได้เฮ็ดให้เร็วขึ้น หรือมักณปัจจุบันนี้นะคะ กะแล้วแต่คุณลูกดวง คุณลูกค้าคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านเลยว่าสันนะคะ เราก็มีน้ำหอมกลิ่นติดทน 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็หินพระธาตุนะคะ แล้วก็กำไลนะคะต่างๆที่เกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดของท่าน เราก็มีหินพระธาตุกำไลพญานาคนะคะ มีนะเราบวงสรวงแล้วนะใส่เพื่อความสวยงามและได้อีกหนึ่งช่องทางก็คือนะความเป็นสิริมงคลนั่นเองนะจ๊ะ มื้อนี้นะคะเฮาเสียภัยเราเรื่องในหัวข้อนะจ๊ะ สิ่งที่แอบซ่อนในใจของใครคนนั้น ที่มีไม่กล้าบอกคุณเป็นอย่างน้อบรูนะจ๊ะนะคะเฮามาเบิ่งพลังงานของเฮาก่อนเด้อว่าจะเป็นอย่างไรพลังงานของคุณเป็นอย่างไรและจะดึงดูดอะไรยังไง แล้วค่อยไปเบิ่งพลังงานของเขาเท่านั้นนะคะมาขอดูกันเลยนะจ๊ะสิได้บ่ต้องเสียเวลาหลายเจ็บคอนำนะคะเว้าหลายเจ็บคอ <laughs> เว้าหลายเจ็บคอว่าสั่นนะคะมาขอไปเลยจ้าไพ่ใบแรกสิเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์นะคะตัวคุณก่อนพลังงานของคุณก่อนนั่นแหละแล้วค่อยไปเบิ่งความสัมพันธ์เป็นยังไงนะมาดูพลังงานของคุณก่อนนะจ๊ะเป็นยังไงว้าว พลังงานของคุณตอนนี้ บุกบาฝ่าฟันนะ บุกบาฝ่าฟันกับงานนะคะ อุปสรรคมีไว้ลุย มีไว้พุ่งชน มีไว้เรียนรู้ มีไว้ฝึกฝน มีไว้ ทดลอง <laughs> ในการเรียนรู้หรือว่าไงอยู่ในช่วงบุกบ่าฝ่าฟันในการเรียนรู้ในการฝึกฝนบ่ว่าคุณที่เรียนรู้เรื่องการงาน เรียนรู้เรื่องความฮัก หรือเรียนรู้เรื่องใดก็ยาแต่แม่หมอเชื่อได้ว่าเรื่องงานแน่นอนนะคุณกำลังฝึกฝนให้ skill การทำงานของคุณดีขึ้นนะจ๊ะการงานของคุณตอนนี้อยู่ในช่วงที่บุกบ่าฝ่าฟัน อยากให้เติบโต อยากให้ go up อยากให้พัฒนาเป็นไปในทางที่คุณต้องการประมาณนั้นนะคะ เป็นช่วงลุยนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูผู้ใดลุยอยู่ตอนนี้ยกมือขึ้นนะจ๊ะแม่หมอหนึ่งคนนะคะ ลุยอยู่เสมอบ่มีคำว่าหยุดหย่อนนะจ๊ะไพ่บ่งบอกคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยหยุดหย่อน ไม่ค่อยหยุดในการพัฒนาฝึกฝนกลัวสิได้อหย่างมาแต่ละอย่างยากแต่สำเร็จแล้วเรามีความภาคภูมิใจประมาณนั้นนะคะ คุณเป็นแบบนั้นบออยู่ในช่วงขาลุยว่าสันนะคะธาตุลมเมเอ้ยธาตุไฟขอประทานอภัยธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ มี passion สูงในการทำมาหากินประมาณนั้นนะจ๊ะบ่ธรรมดาค่ะ เรียนรู้ฝึกฝนเพิ่มเติมต่อไปจากงานออนไลน์ก็เด่น งานด้านการเกษตรก็เด่น งานด้านทุกด้านได้หมดนะคะ อยู่ในช่วง skill ฝึกฝนเรียนรู้นะจ๊ะ จัดไปค่ะนะคะ คุณกำลังจะอยู่ในช่วงที่ฝึกฝน ว้าว คุณเป็นคนดวงดีนะ คุณฝึกฝนเพื่อพัฒนาเติบโตต่อยอดการเงินการงานให้ดีขึ้นนะจ๊ะ แล้วดวงคุณกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลง ดวงคุณกำลังดี ฝึกฝนแล้วได้เงิน ฝึกฝนแล้วพัฒนาศักยภาพแล้วได้ตังค์นะ แล้วก็ได้ไม่ใช่ได้ธรรมดาได้เงินก้อนนะจ๊ะ ดวงคุณมีโอกาสได้เงินก้อนนะจ๊ะ เงินก้อนจากไหนคะ เงินก้อนจากการทำมาค้าขึ้นเงินก้อนจากการขาย หรือคุณขายเจวเวลรี่ขายของก๊อปขายพลอย ขายทองได้หมดนะคะ หรือแลกเปลี่ยนเงินตรากันยังได้เลยนะจ๊ะ ว้าว ดวงคุณกำลังดีนะ จับยังเป็นเงินเป็นทองค่ะ คุณเชื่อได้ตัวเองได้เลยนะคะ ว่าทำอะไรแล้วคุณจะรุ่งเรือง ฝึกฝนศักยภาพ การงานการเงินเพื่อต่อยอดธุรกิจ เพราะดวงคุณกำลังดีจัดไปค่ะนะขอแสดงความยินดีนำจากโชคดีนะคะ ดวงดีแล้วจับยังกับเป็นเงินเป็นทองอย่านั่งอยู่ซื่ออย่างเดียวเป็นไซใดค่ะนะคะ ว้าว ดีใจนำค่ะนะคะ ถ้าใครฝึกฝนเรียนรู้การเงินกำลังสิไหลมาเทมาเด้อนะจ๊ะ จัดไปค่ะทุกคน ไปต่อค่ะนะคะ แม่หมอเชื่อได้ว่าถ้าใครได้มาเจอคลิปนี้คุณอยู่ในช่วงฝึกฝนบุกบ่าฝ่าฟันคุณจะสำเร็จนะคะ ไปต่อค่ะ ว้าว Knight of Pentacle ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรหนุ่มหนุ่มโสด สาวโสดเลิศหรูดูแพงถึงไม่ใช้ของแบรนด์เนมมากแต่ mix and match แล้วดีดูดีมีเสน่ห์เย้ายวน ในสายตาของคนรอบข้างเลอค่า คุณมองเห็นอนาคต คุณมองการไกล คุณมองแต่สิ่งดีๆ คุณมองแต่สิ่งต่อยอด คุณมองแต่เป้าการเงินวสันนะคะ ความฮักอาจบ่โฟกัสนะคะ อะไรที่ไม่คู่ควรพร้อมตัดและจบประมาณนั้น ว้าวบ่ธรรมดานะ การเงินของคุณดีค่ะ คุณโฟกัสเรื่องการเงินนะคะ แม่หมอดีใจด้วยนะ การเงินดีเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีเอง คุณเชื่อว่าถ้าการเงินดีเดี๋ยวอย่างอื่นดีเองว่าสันนะคะบ่ธรรมดาค่ะ พลังงานของคุณปังมากนะคะเฮ็ดได้ทุกสายงานค่ะธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ถ้าคุณเป็นคนที่บุกบ่าฝ่าฟัน กว่าสิได้หยังมาบ่ใช่เรื่องแปลกค่ะ เป็นเรื่องของธรรมชาติ บนโลกใบนี้บ่มีหลังอีหยังใดมาง่ายๆ ต้องฝึกฝนและเรียนรู้ และคุณเป็นคนที่มีมุมานะในสิ่งที่ทำในสิ่งที่อยากจะทำในสิ่งที่อยากจะเป็น เพราะฉะนั้นแล้วบนโลกใบนี้ทำแล้วลงทุนได้กำไรแน่นอนนะคะสำเร็จ โอ้โห ดวงกำลังดีค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ จับยังกับเป็นเงินเป็นทองละค่ะ ตอนนี้นะคะ มาขอไปต่อนะคะไพ่ใบนี้จะเป็นอะไรขึ้นมาต่อค่ะ ไพ่ใบที่ 4 ของคุณ ว้าวนะ Queen of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันมังกรลิ้นพันกัน ขอประทานอภัยนะ แม่หมอดีใจนำค่ะ ไพ่ของคุณบุกบาฝ่าฟัน ดวงดี จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง จาก 9 เหรียญกระโดดเป็น Queen เหรียญนะคะ โอ้ my god ต้องบอกว่า congratulation กับความมั่นคงของคุณเด้อค่ะเด้อนะคะ จับยังกับเป็นเงินเป็นทองค่ะ ขอแสดงความดีใจด้วยค่ะ คุณรุ่งเรืองค่ะเฮ็ดหยังก็ดีดีนะคะ จับอะไรก็รุ่งเรือง จับอะไรก็ทำมาค้าขึ้น จับอะไรก็ดีไปหมดนะคะทำหยังก็ดีค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วดวงดีทำอะไรก็ดี แน่นอน confirm นะไพ่บ่งบอกถึงการที่ดวงคุณตอนนี้จาก 9 เหรียญกระโดดเป็น Queen of Pentacles เลยนะคะ ดีมากเลย ชีวิตมีแต่คำว่ารุ่งเรืองเฟื่องฟู จับหยังก็เป็นเงินเป็นทองเฮ็ดหยังก็ได้ตังค์นะคะ ดวงดีอ่ะจับหยังก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ อันนี้ดีใจด้วยนะคะ เพราะว่ากว่าจะได้มาถึงจุดนี้คุณก็น่าจะฝึกฝน คุณน่าจะบุกบ่าฝ่าฟัน คุณน่าจะเรียนรู้ล้มลุกคลุกคลาน กว่าสิได้มาถึงจุดนี้นะคะ ขอแสดงความยินดีคำว่า congratulation นำจ้ะนะคะ ดีมากเลยดวงดีดีนะคะ ชีวิตกำลังจะดีก้าวไปสู่ในระดับที่เป็น Queen เหรียญแล้วจ้ะ มั่งคั่งมั่งมีเงินทองทรัพย์สินอยากได้อย่างคุณจะได้จ้ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ดวงดีจับยังกับเป็นเงินเป็นทองนั่นแหละธาตุดินพฤษภกันย์มังกรแม่หมอว่าคุณธาตุดิน <laughs> คิดเรื่องเงินเป็นส่วนใหญ่เรื่องความรักคุณกะบ่ได้โฟกัสเลยแม่นบะนะจ๊ะเพราะคุณกว่าจะได้อะไรมาด้วยง่ายกว่าจะได้อีหยังมาบ่ง่ายเนาะคุณก็เลยเป็นคนที่อึดถึกทนสีทนได้ในจักหน่อยกับเรื่องการทำมาหากินนะคะมาขอไปต่อจากไปยังได้อีกพลังงานของคุณนะ การค้าขายอะไรที่ต่อยอดด้านการเงินคุณเอาหมดเลยค่ะ skill การค้าได้ ว้าวนะคะไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนไพ่ The Magician นะคะ แต่เป็น The Shaman นะ เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนเปิดเกิดวันพุธได้ เป็นคนที่มีsixth sense แรงจับยังกับเป็นเงินเป็นทองนะคะทำมาค้าขึ้นแน่นอนทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ เพราะเป็นคนที่มีsixth sense แรงเน้นคำพูดนะคะ หรืออะไรที่เกี่ยวกับนะคะใช้คำพูดเด่นเป็นใช้คำพูดดีนะคะ เป็นคนเป็น life coach ดี เป็นคนที่หมอดูก็ได้นะ หรือสายงานใดก็ได้ค่ะ คุณเป็นคนที่มีsixth sense แรง คุณเป็นคนที่ทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จในสิ่งที่หวังเพราะ sixth sense แรง เป็นหมอดูเด่นนะคะ แล้วก็ได้เป็นหมอดูได้นะ เพราะว่า เป็นคนที่โชคดีตรงที่มี sixth sense แรงลางสังหรณ์แม่นนะคะ เป็นคนที่รู้ทันคนแน่นอน แล้วก็ถ้าจะเปรียบเสมือนก็ไพ่เหมือน The Magician เลยนะคะ เก่งฉลาดรู้ทันคนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจัดไปค่ะ ใส่ sixth sense เจ้าของให้เป็นประโยชน์เดี๋ยวดีเองว่าสันนะคะมาขอดูไพ่ใบต่อไปแน่นะคะ เกิดอะไรขึ้นอีกนะคะ ในเมื่อ The Magician มาแล้วดีแล้วไม่พอนะคะ เรามาดูไพ่ใบต่อไปเป็นยังไงอีกนะคะ แม่หมอกบรูนะคะ เรามาดูไพ่ใบต่อไปอีก ขอดูไพ่ใบต่อไปคืออะไร ว้าว The Magician มาแล้วต่อด้วยไพ่ The Hierophant ไพ่พระ เป็นคนใจดี เป็นคนใจบุญสุนทาน เป็นคนทำงานด้านสายนะคะ ช่วยเหลือคนทุกสายงาน หรืองานสายที่ต้องเป็นจิตอาสานะคะ ได้หมดนะ ดีค่ะ โอ้โห ดาวดวงดีดวงเด่น ราศีพฤษภนะคะ ชีวิตของคุณอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับปาฏิหาริย์อยู่กับครูบาอาจารย์ เป็นคนเรียนสูง เป็นคนที่มีความรู้ดีแน่นอนนะคะ ก่อนที่คุณจะซอยเหลือคนอื่นใดนะคะ ไพ่ใบนี้มาสติปัญญาบ่พอนะคะ และเป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือคนเท่าที่คุณทำได้ ศักยภาพคุณมาเต็มเลยชีวิตคุณดีดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดเกิดราศีพฤษภยกมือขึ้นวันพุธนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรวันพุธได้หมดนะคะ มีวันเดียวที่ขึ้นมาคือวันพุธวันอื่นได้บ่ได้ค่ะ แต่เน้นเลยคุณเป็นคนหาเงินเก่ง หาเงินเก่งบ่พอฉลาดด้วยนะคะ แล้วก็ในเมื่อคุณพอแล้วคุณก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นเท่าที่คุณทำได้ประมาณนั้นนะคะบ่ธรรมดานะจ๊ะจัดไปค่ะทุกคนโชคดีบ่พอดวงดี เพราะคุณเป็นคนทำดีปฏิบัติดีนะซอยเหลือคนอื่นเท่าที่คุณทำได้ประมาณนั้นนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยเด้อนะคะมาไปต่ออีกนะจ๊ะเป็นยังไงว้าว Death ราศีพิจิก คุณเป็นคน sense แรงนะคะ Death ใบนี้ขึ้นมาหมายถึงจบอะไรมาเนี่ย หรือคุณเพิ่งผ่านการสูญเสียไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียเรื่องความฮักการสูญเสียเรื่องทรัพย์สินเงินทอง การสูญเสียโดยที่คุณไม่ตั้งใจ แต่คุณจำใจต้องเสียเพราะโชคชะตาทำให้คุณสูญเสียนะคะ คุณสูญเสียอะไรที่ผ่านมาแม้กระทั่งเรื่องความรักการเงิน หรือว่าสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ถูกเอารัดเอาเปรียบหรืออะไรใด ๆนะคะ มาว่ากันนะคะ คุณสูญเสียเรื่องอะไรแม่หมออยากรู้เหลือเกินมาเบิ่งกัน Death ราศีพิจิกนะคะ sense แรงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเรามาดูอีกหนึ่งใบนะคะไพ่ที่คุณสูญเสียเรื่องอะไร โอ้น่าจะเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ คุณน่าจะสูญเสียเรื่องความรักมาสดสดร้อนร้อนๆใครแฮงไว้กับคุณใช่ไหมนะคะ คุณดีหมดทุกอย่างนะคะ แต่กับความรักคุณไม่สมหวัง คุณให้คนอื่นด้วยใจแต่คนอื่นชอบเล่นเกมกับคุณมันบอกคุณก็เลยบ่หายคา คุณก็เลยบ่สนใจ คุณก็เลยหยุดนิ่งอยู่กับทีมันบอมาขอเบิ่งอีกหนึ่งใบนะคะ เห็นไหม คุณก็เลยไปโฟกัสเรื่องความมั่นคงนะ ในเมื่อความรักไม่ตอบโจทย์ใช่ไหมขอเรื่องงานและเงินมั่นคงดีกว่านะจ๊ะ ขอดูซิคุณประสบผลสำเร็จแน่นอนแม่หมอเชื่อได้ว่า ถ้าหากคนอย่างคุณนะคะ ให้ใจใครไปแล้วไม่ได้คุณพร้อมที่จะจบ คุณพร้อมที่จะ move on คุณพร้อมที่จะไปต่อข้างหน้า Hanged Man เป็นคนที่ฉลาดคิด รู้ทันคน รู้เล่ห์เหลี่ยม รู้เกมคนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อคุณให้เต็มที่แล้วไม่ได้ดั่งหวัง ไม่ได้ดั่งใจ คุณก็พร้อมที่จะ move on ก้าวไปสู่ความมั่นคงด้วยตัวเองของคุณได้นะคะ มาขออีกหนึ่งใบฝั่งของคุณ เห็นไหมนะคะ แม่หมอเชื่อได้ว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดคิด ฉลาดสร้างอนาคต ฉลาดหาเงิน ฉลาดต่อยอดธุรกิจ เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะไม่ได้ให้ค่ากับสิ่งที่ไม่ได้ให้ค่ากับคุณนะคะ การเงินของคุณเนี่ยดวงดีนะคะ ขายของก็ดีเฮ็ดหยังก็ดี จับหยังก็เป็นเงินเป็นทองพอเงินคุณจะหมด จากก้อนนั้น แม่หมอเชื่อได้ว่าของคุณ กำลังจะมีเงินก้อนใหม่เข้ามา เห็นไหม The Temperance นะคะ แม่หมอเชื่อได้ว่าชีวิตของคุณกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เป้าหมายที่มีสิ่งที่ ตั้งเป้าไว้และลงมือเฮ็ดกำลังจะอยู่ในเป้าที่คุณต้องการในลู่ที่คุณต้องการ ถ้าคุณหวังเรื่องการเงิน คุณโฟกัสเรื่องการเงินนะคะ รับรองการเงินจะได้ดั่งใจนึกนะคะชีวิตจะดีขึ้นก้าวไปสู่อีกระดับหนึ่งที่คุณต้องการนะจ๊ะนะถ้าคุณมาโฟกัสเรื่องความรักเพราะคุณมักไม่สมหวังเรื่องความฮักนะคะ เพราะฉะนั้นเกิดมาเพื่อให้ฝ่ายเดียวนะคะ คนอื่นก็จ้องสิมาเอากับคุณอย่างเดียว ประมาณนั้นนะคะมาขออีกหนึ่งใบนะคะ ในเมื่อคุณดีเบอร์นี้นะคะ ชีวิตคุณจะเป็นเช่นไร มาขอใต้สำรับฝั่งของคุณนะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา แม่หมอเชื่อได้ว่าคุณเป็นคนที่มีsixth sense แรงเป็นหมอดูเป็นสายครูบาอาจารย์นะคะ เป็นคนที่ให้ความรู้คน หรือใช้ความรู้ของคุณนี่แหละ ซอยเหลือคนเท่าที่คุณทำได้นะคะ ขอดูหน่อยอีกหนึ่งใบ ว้าว เห็นไหม แม่หมอเชื่อได้ว่าคุณเพิ่งเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดี จากความรักที่ไม่ตอบโจทย์ จากความรักที่เห็นแก่ตัว จากความรักที่ไร้ค่าหรืออะไรใดๆทำให้คุณมีความรู้สึกว่าไม่เติมเต็มนะคะ คุณตัดสินใจเดินออกมา คุณตัดสินใจ move on คุณตัดสินใจกับสิ่งที่เขาไม่เห็นค่านะคะ คุณเป็นคนที่ฉลาดรู้ทันคน เพราะฉะนั้นแม่หมอเชื่อได้ว่า คนไหนที่ได้มาเจอคลิปนี้คุณเพิ่ง move on จากความทุกข์กับความรักที่ไม่เติมเต็ม คุณไปโฟกัสเรื่องการเงิน คุณจะได้ดั่งใจนึก คุณโฟกัสเรื่องความรักบ่สมหวัง เพราะฉะนั้นแล้วเดินออกมาแล้วไปต่อในการสร้างเนื้อสร้างอนาคต คุณจะมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แม่หมอเชื่อได้แบบนั้นนะมาขอเบิ่งอีกหนึ่งใบในเมื่อคุณเป็นคนที่มีความรู้นะคะ คุณสิมาอยู่ยั้งกับสิ่งที่ไม่ตอบโจทย์นะเห็นไหมคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว รักใครรักจริง แต่ถ้าไม่ใช่ก็พร้อม move on นะคะมาขอไปต่อหน่อยว่าจะเป็นเช่นไรเห็นไหมจะมีการกลับมาแน่นอน แม่หมอเชื่อได้ว่าจะมีการกลับมาของใครคนนั้น แต่คุณจะเอาต่อไหมแม่หมอไม่รู้นะคะ เห็นไหมคุณไม่ให้ค่าละ ต่อให้กลับมาคุณก็ไม่เอาแล้วนะ ขอดูอีกหนึ่งใบฝั่งของคุณนะคะ คุณบอกว่าฉันไปต่อกับอนาคตของฉันดีกว่า ต่อให้กลับมาก็ป้ายหน้าวาสันนะคะ แต่บัดที่นี้มาเบิงคู่กรณีของคุณนะคะ ความในใจของเขาในเมื่อคุณโชว์ให้เห็นแล้ว show up ให้เห็นว่า คุณบ่เอาแล้วนะจ๊ะสิเป็นเส้นไรอยากรู้และอยากรู้ชีวิตของเขานะคะ ลักษณะของเขาจะเป็นยังไงตอนนี้คุณก้าวไปสู่เป้าหมาย สิ่งที่คุณต้องการคุณหันหลังให้เดินต่อไปในอนาคตต่อให้เขากลับมาคุณก็ไม่เอาอยู่ละนะจ๊ะ ขอแสดงความเสียใจกับคนที่อยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ มาขอดูคนที่จะเข้ามาอยากบอกความในใจของคุณหน่อย ว้าว Knight of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ จะเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ บอกรักคุณนะจ๊ะ หรือขอโอกาสวสัน Knight of Swords ธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะ โอ้เครียดหนักนิ่งนะคะ เป็นคนที่มีอีโก้สูง เป็นคนที่เป็นนิ่งใส่คุณคิดว่าคุณจะง้อ คิดว่าคุณจะตาม คิดว่าคุณจะวิ่งตามเหมือนแต่ก่อนนะคะ แต่ก่อนคุณอาจจะให้โอกาส แต่ก่อนคุณอาจอยากจะมีความรู้สึกว่าอยากประคับประคองกับความรัก แต่คุณคิดว่าเพื่ออะไรใดๆวะสันนะคะ โอ้ my god Four of Swords ตอนนี้เครียดสิคะ เพราะทำอะไรไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ถ้าหากเขาเป็นเด็กกว่าคุณไหม คุณคบกับคนถิ่นแดนใครคนต่างชาตินะคะ ถ้าเขาเป็นเด็กกว่าคุณนะคะ แต่เขาเป็นคนที่ มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ เป็น The Sun เป็นคนที่อารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ เป็นคนที่เด็กกว่าคุณแน่นอนแม่หมอเชื่อได้ว่า เด็กกว่าคนมีชื่อเสียงเป็นที่ต้องการของตลาด ความรักก็เป็นไปได้ เป็นคนหน้านิ่ง เป็น The Emperor เป็นราศีเมษ เป็นคนที่มีความมั่นคง แต่เอาแต่ใจนิสัยเหมือนเด็กนะคะ ต้องเป็นแฟนต้องเข้าหาเท่านั้น ถ้าแฟนว่าเขาหาฉันกับว่าเอาประมาณนั้นนะคะ เป็นคนเกิดวันอาทิตย์ได้ เป็นคนร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ต้องคนรักต้องเอาใจ คนรักต้องตามใจ ถ้าไม่ตามใจนะคะ ฉันก็มีความรู้สึกว่าไม่ตอบโจทย์ประมาณนั้นนะคะ มาขออีกเขาอยากบอกอีกเขารักคุณไหม จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่ภาระเยอะ ค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะ แต่คุณค่าใช้จ่ายไม่ได้เยอะไงคะ อยู่ตัวลงตัวมีความมั่นคง คุณให้ความรู้คนนะคะ แต่เขาอาจจะใช้เงินเก่งนะ ไปกับบริวาร ไปกับงาน ไปกับคนส่วนใหญ่นะคะ ประมาณนั้นนะคะ โอ้โห แต่จริงๆแล้วเขารักคุณนะ เขามีความรู้สึกว่ารักนะผูกพัน คุณเป็นคนที่ตอบโจทย์ที่สุด แต่คุณกลับไม่ง้อไง <laughs> เขาต้องการให้คุณง้อ เขาต้องการให้คุณตาม เขาต้องการให้คุณ follow อะไรใดๆ แต่คุณบอก oh my god ฉันไม่มานั่งเสียเวลากับเรื่องไร้สาระแมนบอนะจ๊ะ ฉันไปแล้วไปหน้าแล้ว move on แล้วบอเสียเวลาแล้วประมาณนั้นแมนบอเพราะฉะนั้นจัดไปค่ะทุกคนนะคะ อย่าให้เสีย Two of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำทำงานด้านสายการกินนะคะ ได้หมดร้านอาหาร เครื่องดื่ม บาร์เบียร์ไนท์คลับนะคะ แล้วก็ The Emperor เป็นข้าราชการเป็นผู้นำเป็นผู้ทหารผู้เป็นผู้นำองค์กรอะไรเด็กๆเจ้าของธุรกิจได้นะ แต่นิสัยอาจจะติดเด็กเอาแต่ใจ เพราะว่าถือว่าตัวเองมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ แต่ก็เป็นคนหาเงินเก่งก็ใช้เงินเก่งเช่นเดียวกันนะคะ รักคุณค่ะ แต่คุณทำไมไม่ง้อล่ะคะ เห็นไหม เพราะคุณบ่งอกับบ่ฮู้ว่าเสียจังใดนะจ๊ะ อึ้งสิคะคุณไม่งอไม่รู้สิเทศจังใดนะคะนายขอดูอีกสองใบแล้วกันฝั่งของคุณของเขานะคะเสียจังใดในเมื่อคุณบ่งอแปดดาบนะคะ Eight of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมทำงานด้านนะโครงสร้างเหล็กต่างๆได้หมดนะแร่เหล็กแร่อลูมิเนียมนะคะมาดูต่อนะคะโอ้โหเขาอยากแก้ไขนะอยากแก้ไขอยากไปต่ออยากมีคุณและมีเขาเข้าไปด้วยกันในอนาคตแต่คุณจะให้โอกาสอีกหรือเปล่าไม่รู้นะคะโครงสร้างเหล็กนะต่อเรือขายก็ดีนะคะโอ้นะคะเขาก็เป็นคนบ้างานนะคะมีพละกำลังมี energy นะคะทำงานเก่งหาเงินเก่งนะสติปัญญาเป็นเลิศเช่นเดียวกันนะคะขออีกหนึ่งใบฝั่งของเขาโอ้โห แต่เขาเป็นคนเสน่ห์แรงนะคะ sixth sense ก็แรงด้วยนะคะชอบให้คนเอาอกเอาใจชอบให้คนตามใจทำงานด้านสายความสวยความงามนะคะ เกิดวันจันทร์ได้เกิดวันอาทิตย์ได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ sixth sense แรงด้วยเช่นเดียวกันคุณสองคน sixth sense แรงนะคะแต่คุณสายจะไปทางครูบาอาจารย์สายให้ความรู้คนนะคะเป็นหลักแต่ส่วนเขาน่าจะเป็นสายอาชีพนะ สายอาชีพทุกด้านอาชีพทุกด้านการงานนะสายอาชีพของเขาจะเด่นเป็นคนที่ทำงานด้านช่างเสริมสวยช่างสปาเกี่ยวกับช่างนะคะแต่ไม่ใช่ช่างมันเถอะนะแต่ว่างานทุกงานทุกสายงานงานที่มีชื่อเสียงแต่เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงในสายงานที่เขาเฮ็ดนะคะวันจันทร์ได้เป็นคนที่มีเสน่ห์หนุ่มสาวพราวเสน่ห์นะคะประมาณนั้นนะคะว้าวแต่คุณกลับไม่ง้อใช่ไหมเพราะคุณไม่ได้แคร์ว่าเขาจะโด่งดังขนาดไหนแต่คุณไปโฟกัสความมั่นคงของตัวเองแต่รักคุณนะคะแต่ตอนนี้คุณไม่ง้อนะจ๊ะอ่ะดูเซอีกหนึ่งใบเห็นไหมอยากได้โอกาสอยากขอโอกาสจากคุณนะคะ Six of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำและสายการกินได้หมดนะเครื่องดื่มนะคะ โอ้ถ้าคุณดีลกับคนถิ่นแดนไกลคนเกิดวันเสาร์หรือคุณเป็นคนเกิดวันเสาร์ก็ได้กลับกันก็ได้นะคะเป็นคนที่สมถะใช้ชีวิตเป็นแล้วก็เป็นคนที่เรียนรู้นะคะภาษาต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติได้ดีหรือวุฒิภาวะของคุณทั้งคู่อ่ะเก่งฉลาดด้วยกันทั้งคู่นะคะแล้วก็เน้นต่างภาษาเด่นนะคะมาในเมื่อเขาบอกเขารักคุณขนาดนั้นนะอยากขอโอกาสอยากได้โอกาสจากคุณคนคนนี้นะเขาเสียจังใดนะคะเขารักคุณแหละค่ะให้แฟนเอาอกเอาใจตามใจนะคะเป็นไปได้หมดนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อในความสัมพันธ์เขาจะรักคุณไหมเขาจะตามใจคุณไหมเขาสิขอโอกาสคุณแน่นอนแต่คุณไม่ให้แล้วใช่ไหมมาดูจุดจบคุณสองคนกันแล้วกันว่าต้องเว้ารายเจ็บคอนะจ๊ะขอดูหน่อย ว้าวเขาจะต้องเดินทางมาหาคุณนะคะ มาหาเลยนะไม่มาหาจ้างคุณก็ไม่ให้โอกาส Knight of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคนรักคนนี้จะเดินทางมาหาคุณอยากขอโอกาสอยากเริ่มต้นใหม่อยากให้สิ่งดีๆเราสองคนถ้าคบกันน่าจะมีความสุขและความมั่นคงไปนำกันแต่ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นนะคะบ่รู้คือกันนะจ๊ะ <laughs> อาจจะเอาแต่ใจก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าไพ่ขึ้น Eight of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำสายการกินได้หมดนะคะ แล้วก็เป็นรักที่ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มาขอดูต่อหน่อย จริงๆเขาอยากเปย์อยากดูแลอยาก take care คุณนะคะ เพราะอะไร ขอดูหน่อย เพราะคุณเป็นดวงเป็นคนที่ คิดบวกอยู่เสมอ คิดดีทำดีปฏิบัติดี แล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่อยู่สันโดษได้ไม่จำเป็นต้องง้อเขาก็ได้ แต่เขากลับทำตัว มีความรู้สึกว่าเขาเด่นสุด ใครๆก็ต้องวิ่งตาม แต่จริงๆคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่มีพลัง energy บวกอยู่คนเดียวก็ได้มีความสุขนะ สร้างบุญสร้างบารมี เพราะฉะนั้นนะคะเขาอาจจะไปคิด ตรงกันข้ามกันใหม่นะคะ ประมาณนั้นนะคะ The Star ราศีกุมทำงานด้านก่อสร้างหรือขายของเกี่ยวกับก่อสร้าง Building Designer อะไรพวกนี้เกี่ยวกับแต่งบ้านสวนอะไรจังซี่ได้หมดนะคะ Six of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรทำงานด้านสายบัญชีนะคะ หรืองานสายบุญใด ๆ ได้หมดนะ มาขออีก2ใบนะ จุดจบคุณ2คน oh my god จบกันโดยไม่เป็นท่าใช่ไหมเพราะคุณไม่เอาใช่ไหม The Moon ราศีมีนนะคะ เป็นคนที่ชอบมู อยากให้คุณกลับไปก็เป็นไปได้นะ มา โอ้อีกคนหนึ่งชอบกินชอบเที่ยวชอบสนุกใช้ชีวิตลันล้าเฮฮาปาร์ตี้นะมันสิไปกันรอดบ่ขออีกหนึ่งใบแล้วกัน ว้าว peak ใน peak นะคะ แต่จุดจบของคุณสองคนแม่หมอเชื่อได้ว่า คุณสองคนน่าจะได้ไปต่อนะคะ คุณสองคนต่อให้จบกันโดยไม่เป็นท่า ทั้งที่คุณสองคนยังรักกันอ่ะขอดูอีกหนึ่งใบแล้วกันนะคะ10ถ้วยคือความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณสองคนก็สิได้กลับมานะคะ หรือคุณเป็นครอบครัวกันแล้วกัดกับจบก็เป็นไปได้นะ เป็นครอบครัวกันอยู่แล้วแล้วจบเป็นไปได้ขออีกหนึ่งใบ ว้าว ถ้าหากคุณเป็นครอบครัวกันตกลงเป็นครอบครัวกันแล้วจบนะคะเขายังมองคุณอยู่เขายังคิดอยากจะไปต่ออยู่นะ อยากจะหาโอกาสนะคะ มาขออีกหนึ่งใบแล้วกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แม่หมอเชื่อได้ว่าจะมีการเดินทางมาหานะคะ แล้วที่ได้เริ่มต้นใหม่นะของคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ถ้าหากคุณสองคนนะคะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอายุน้อยกว่า เอาแต่ใจนะคะ แต่จะมีการกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ ถ้าหากคุณเคยคุยกันได้ในระดับหนึ่งแล้วนะสิมีการได้ไปต่อเด้อค่ะเด้อนะคะ มาขออีกหนึ่งใบนะคะ รักอยู่นะ แต่เอาแต่ใจประมาณนั้นนะคะ ฉันรักเธออยู่นะ แต่ฉันเอาแต่ใจฉันติดนิสัยต้องมีคนวิ่งตามว่าสั้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดเป็นแบบนี้ยกมือขึ้นนะคะ มาขอเบิ่งอีกหนึ่งใบจุดจบ โอ้เห็นไหมเขาไม่ปล่อยให้คุณลอยนวลหรอกค่ะ จะมีการมาขอโอกาสจะมีการ contact จะมีการได้เดินทางมาจะมีการอะไรใดๆหลายๆแหล่เพื่อกลับมาขอโอกาสคุณ และไปต่อในความสัมพันธ์Knight of Cups กรกฎพิจิกมีน ถ้าคุณไม่สนใจถ้าคุณไม่แคร์คุณไม่ตาม เขาจะเดินทางมาหาค่ะมาค่ะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ เห็นบอแต่คุณว่า ความรักมันไม่น่าจะไปต่อได้ ต่อให้มา ต่อให้มากกระจบอยู่ดี ไปกันบ่รอดความรักมันเสียความรู้สึกไปแล้ว คุณบอกแบบนั้นนะคะ มาอีกหนึ่งใบแล้วกัน แต่คุณสองคนรักกันนะ รักกันแต่ประเด็นมีไม่ว่าเรื่องใดก็แล้วแต่สิเคลียร์ได้บ่อะเว้าง่ายๆบ่ต้องเว้าหลายเจ็บคอ The Lover ราศีมิถุนนะคะ Five of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำสายการกินร้านอาหารดีค่ะ Lover ขายของเกี่ยวกับความสวยความงาม ขายเครื่อง gift shop จังซี่ก็ดีนะคะ หรือว่าสายงานใดเครื่องน้ำหอม เกี่ยวกับอารมณ์คนก็ดีค่ะอ่ะขออีกหนึ่งใบนะคะ พอ ว้าว แต่แม่หมอเชื่อได้ว่าเขาจะต้องวางแผนอย่างแนบเนียนเพื่อกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เขาคิดว่าคุณสามารถเขาจะทำให้คุณใจอ่อนได้นะคะ ประมาณนั้นนะ The Magician เป็นคนที่ฉลาดทันคนทันเกมประมาณนั้นนะคะมาขออีกหนึ่งใบแล้วกันที่ได้จบก็ต้องเว้าหลายเอา ไพ่ใบนี้คืออย่างละนี่ไพ่ใบนี้คืออะไรแม่หมอกับบรูนะที่ได้จบนะคะ จริงๆแล้วก็ยังรักกันอยู่นะ แต่ต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะคะไพ่ขึ้นยังคู่ควรยังได้ไปต่อ แต่ต้องใช้ความอดทน ถ้าคุณเก่งทั้งคู่นะคะ ต่างคนต่างมีความหูความสามารถนะคะทำงานเน้นเทรดหุ้นนะคะ ดีนะอ่ะขอดูจุดจบของคุณสองคนนิดนึงใต้สำรับ ขึ้นคำว่ายังมีความมั่นคงต่อให้เจ็บต่อให้ทะเลาะต่อให้เลิกก็ยังเลิกกันบ่ได้ดอก แต่แม่หมอเชื่อได้ว่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งว่าอยากไปต่อแล้ว เพราะว่าเจ็บกับความเจ็บช้ำนะคะ มาใต้สำรับพ่อจบไพ่ขึ้นคำว่าพิพากษา The Justice นะคะ ขึ้นใบนี้คุณจะได้รับความยุติธรรมจากเขาและสิ่งหรืออะไรใด ๆ นะคะ Justice ราศีตุลคือกฎหมาย ต้องถ้าจะทำให้คุณกลับมาเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ถูกต้อง ต้องทำอะไรให้ชัดเจน ต้องแต่งงานต้องจดทะเบียนหรือทำอะไรประกาศให้โลกรู้ว่าคุณไม่ต้องเสียเวลาเปล่าประมาณนั้นนะคะ เขาจะทำนะ ถ้าเขาอยากได้คุณจริง ๆ เขาต้องชัดเจนเท่านั้น ถ้าไม่ชัดเจนก็พีคในพีคนะคะ ผลสรุปสุดท้ายเขาจะขอคุณแต่งงานและเขาจะให้คุณนะคะ เป็นคนรักเป็นคนที่สามารถอยู่กันได้จนแก่เฒ่าและสร้างอนาคตไปนำกันนะคะไพ่ใบนี้เขาจะขอคุณแต่งงานนะจ๊ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ไม่น่าเชื่อพีคในพีคนะคะ ผู้ใดได้มาพ้อคลิปนี้เขารักคุณและจะขอคุณแต่งงาน ไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคใด ๆก็แล้วแต่ไม่ว่าปัญหายังกะยาเถอะค่ะ <laughs> เอาเป็นว่าเขาสิขอคุณแต่งงานเด้อค่ะเด้อขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ โชคดีค่ะ ใครไปเจอคลิปนี้ผู้ใดเป็นคนใหม่นะเขามาเบิงฝากกดติดตามข้อกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านนะจ๊ะ และถ้าหากนะคะ ผู้ใดสนใจติดต่อแม่หมอช่องทางคำกดเข้าไปคำว่าเพิ่มเติมนะจ๊ะแม่หมอเสียช่องทางติดต่อไว้ทุกช่องทางเลยค่ะ ผู้ใดเป็นคนใหม่เข้ามาเบิงขอบคุณหลาย ๆ ในการคอมเมนต์และนะคะ กดถูกใจหรือ Follow นะคะ และก็ก่อนจบบุญรักษาเทวดาคุ้มครองทั้งคนใหม่และคนเก่าและที่ขาดบ่ได้ขอให้เงิน ไหลมาเทมารวยแล้วรวยอีก แล้วก็ความรักดีๆไล่ล่าค่ะ โชคดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า